Hitler's war machine, once unstoppable, was now in the retreat. The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip. Germany's last hope lay in their wonder weapons. The V-2 rocket, a huge leap forward in the history of military technology, it was a weapon system to herald a new form of warfare, inhuman. Faster than the speed of sound, it struck without warning. The Nazis launched over 3,000 rockets in a desperate attempt to reverse history. It was a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris, and London. After the D-Day landings, their launch sites were overrun and pushed back out of range of England. But already, the Allies were looking to the future, to the next war. The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top secret Operation Overcast. Many of the architects of the V 2 program had already been acquired, but not all. With Berlin encircled, Germany's last ditch defense falling back block by block, and total defeat only days away, those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands. My job was to make sure that didn't happen. Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team, five of the V 2 program's top men. He was meeting his Russian handler at the Brandenburg Gate.

โอเคเราไปเริ่มเกมกันเลยเกยมนี้จะเป็นเกมแนวเออเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะอาหารพนอ,อาหารส้มยิงอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ผมจะส้มได้เปลนะ่านะอตอนนี้ผมอยู่ในโหมดติจตัวเลี่ยวทุกคนไปพยายามเล่นไปเอ้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาผมกะตกมากเลยนะเล่นเกมนี้ไม่ได้สตรีมก็ไม่ได้ไลฟ์ก็ไม่ได้ทุกคนหรือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการได้ลองเล่นอีกทีหนึง่งเขาเขาสอนระวังทิปไม้นะกด x เพื่อเลือกไอเทมจากนั้นะกด f ตรงนี้แล้วก็ลากมาตรงนี้ปุ๊บเซตทิปไม้แล้วทำไงต่ออ่ะให้เราคานไปนหลบตรงนู้นหรอ เพราะคาจะทำให้เสียงเงียบพิสูจน์ใช่ไหมดูเรื่องเลือกหินแล้วก็เลี้ยงไปตรงนู้น <No. S 1> แล้วก็เคลื <was> ่อนพอชิบหายแล้วมันเดินมาหนี้วะเนี่ยอยากลองยิงดูอ่ะ ตู้มาตู้ลองดูรอดูผลง,ดดงานนะอาทำไมเขาไม่เหยียบระเบิด,ดวะตายไใมทำไมเขาไม่เหยียบระเบิดเราวะ มาถึงก็รั่วเลยที่นี้ก็ไปเดาคางก็ได้ปะเอาโอเคเข้าไปก็ได้ยังไม่ดูผลงานเลยทุกคนกดสีค้างพะนอน WAD พื่อครานพะครานนะ ค่อยๆคลานไปยังไม่ได้ดูผลงานเลยระเบิดอ่ะันไม่มีระเบิดหรอวะตรงนั้นอ่ะกดคิวโคเวอร์ x3 เพื่อเลือกเป็นปืนพกไรนะขวาเพื่อเลง็งยิงซ้ายเอชชอร์ H ชักแม็กเฟ ขอ,อให้เปลี่ยนเป็นปแลนด์มายก่อนแล้วกดวางนี่ปึ๊บให้เราเข้าไปในอาคารแล้วเปลี่ยนปืกนกลับยังไงวะให้เปลี่ยนปืนกลับไงนายทำไมเราเปลี่ยนกลับอะชิ่วิ่ง Game the How gonna was punctual and made no effort to hide his ugly face? Neither did his Russian contact. I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General. Just a question of choosing my moment. The square was well sheltered, so there was no wind to worry about. I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop. I controlled mm. my breathing to steady my aim. And then. Shoot. Ow. เนผมชอบตรงนี้เว้ยเอจอนแม่เราวิ่งหนีเลยเหรอ เอชอดไปต่อไปต่อคุณระเบิดรถมารถมารถมาโอ้โปะเอาจะไม่ให้เราไปทางไหนอะนายแสแสแสะเอาหรือปุ่มนอนอ๋อปุ่มนอนต้องกดสีค้งเอ้ยโดยดีฟีไปแลาวแนดเลย เราจะมาเล่นเกมแนวสเตลล์โดนยิงฟรีไปหลายนัดแล้วเฮอชอ์เฮอชอ์เฮอชอ์ไม่มีสตงสเตลล์ทั้งนั้นตอนนี้เฮชอทสเตลล์คืออะไรไม่รู้จกัก ไม่รู้จักอะสะเตลคืออะไรไม่รู้จักสเตลคืออะไรเอาปืนกลมียิงได้ไหมเนี่ยอะไรคือสเตลไม่รู้จักเลยตายวะยังวิ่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 ง อยากยิงว่ะโอ้ยสุดยอดอยากยิงอีกอะสนุกอะชอบตอนมันซูมอ่ะอ้้หมือเช่าตอนแบบเนี้ย เอ้ยตาบรรจุมือสนุกดีทุกคนโอ้พชอ็อตเฮ้ยเฮ้ยโดนใครยิงโดนใครยิงอะเฮ้ยยิงไม่โดนนี่มันปืนกลเลยเออใครมันยิงผมนักหนาวเน,นี่ย โอ้ยตรงไหนเนี่ยข้างหลังเหระอ่านตานหนึ่งไม่ใช่ตรงไหนวะนี่นะตีตัวเลี้ยวเลิ่มไม่ลดเนี่ยตีไปสามนัดไม่โดนสักนัดโอ้ย,อยตรงไหนวะ ไอคนนั้นมันอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วโอ้ยโ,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 โดนขาดว่ะถ้าโดนยิงขนาดนี้ชีวิตจริงผมน่าจะตายแล้วนะใช่ไปยิงจากข้างหลังเปล่าะะถึงว่านะไอนียิงฟรีเลยนะ จากไหนอีกเนี่ยอ๋อมีก้องต่งทางไงนนี่าไหนวะตรงนี้จะตรงไหนวะ When Eisenberg was dead, I was committed now. Both the Russians and Germans would know I was in play. Four to go. Andrew Kreidel, an expert in rocket engines. He was traveling across town in an armored convoy we believed he was carrying documents that would lead me to the v2 production facility where the other three scientists were waiting i'd identified a point on the route where i could lay a booby trap and stop the convoy naturally the area was defended i'd expect nothing less <laughs> เรอเฮดช็อตไปหนึ่งขยันซูมเั้าหน่อยแด้วนะเกมนี้เล่นยากนะตรงสเตล์นี่แหละทุกคนผมแม่งไม่ไมถนัดเลยกับสเตล์เนี่ย เกมนี้มเมื่อไหร่จะเหมาะกับผมเท่าไหร่ยืนสองกันพอเดียทุกคนเก็บสองไม่ดี W โอเคนี้เราก็รอขออนุญาตส่องกล้องเล็ก,ลกน้อยไม่รู้ส่องอะไรส่องไปก่อนแล้วกัน ในบ้านนั้นไม่มีคนหรอเดิ๋เล่นทนันทีนึ่งนะทุกคนเพือทีเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรต่ออ๋อมีมาร์กอยู่ตรงนู้นแต่ว่าอยากลองหลบดูก่อนนะนายเราอยากรู้ว่าตามบ้านมันมีอะไรหรือเปล่า มีที่ซุ่มม้อยแปบรบเลนกล้องนิดหนึ่งโอเคไม่มีเออไปต่อแล้วนะ มีลายช้อนมอถือปืนกลไปก่อนเลยแล้วกันอิดพลาสติกเพเทรลในบ้านนี้มีคนมอสไม่มีจะค่อยยอมไปก่อนแล้วกันเนาะ แต่ว่ามีจุดซุ่มให้เราซุ่มยิงฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนั่นเองมีจริงมีจริงมีตัวนี่ถ้าวิ่งผ่านไปเฉยๆนั้นเรียบร้อยทุกคนมีอีกไม้ เดี๋ยวบริเวณบนบ้านให้เสร็จก่อนแล้วกันเกิดยังมีโอเคไม่มีละ นี่ไปไม่ได้เหรออุ้ยไปได้นี่ว่าอันนี้มันไปไหนอ่ะโกลัชอืมผมค่อนข้างที่จะเล่นชา้าิีนีะทุกคน เพราะผมมันไม่ได้เก่งเกมสเตลเท่าไหร่ค่อยๆไปแล้วกันนะ โอ oh, ้โหมีโคตรเยอะเลยทุกคนรอตัวซ้อนแล้วกันนะนั่นแล้วกันนานนานนนนนไม่มีโอกาสเลย จะสอนสอนละสอนละโอ้เศร้าว่ะนี่แหละสอนของแท้ดับเบิลคิว โอ้เพชรชอร์ดไม่ต้องรีบนะค่อยๆโอ้ยเห็นว่า ยังอยู่ไกลอยู่เขาไม่ไปหรอกมั้งโอ้โดนไข่ป่ะโดนไข่ป่ะผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าจะโดนไข่โอ้ไม่โดน เดี๋ยวเรามันเข้ามาใกล้นึ่งเดี๋ยวปืนกองจริงมาแล้วกันโฮ้ยโดนยิงยางไหนอ่ะโอ้โอหใจเตแรงหน้าแดงทุกที ปืนกดยิงแม่งเลยนี่แน่เราซุ่มยิงไม่เก่งนะเราก็ปืนกลยิงแล้วกันโอ้โอ้ไม่ต้องการหายใจทั้งสิ้นยิงแม่งอย่างนี้แหละหดยาง เอ้ยโหใกล้ใจหมดพอดีโอเคไม่กันก็ได้ไม่กันก็ได้ไม่กันก็ได้ไมไดหมดยางนี้โอเคน่าจะหมดแล้วอะไปเก็บกระสุนได้ปะ อ๋อซ่อนศพได้แต่ไม่ทันแล้ว <c oughs> เราเล่นแบบไปนี่ไปละไม่ใช่สเตลลอะ่ะโอเคเก็บของเก็บของยิงจนเกลี้ยงอะ่ะไม่ค่อยเก็บไปเดี๋ยวก็ได้กระสุเนเขาเอง เกมสไนเปอร์ที่ไม่ใช่สไนเปอร์นั่นคือผมเองออกก่อนสองกล้องดิจะมีที่ไหนอีกมัย้ยไม่มีแล้วใช่ไหม าดูฝั่งนี้สิข้าไปไม่ได้โอเคเลยเข้าไปในอาคารอย่ต้องย่องนะทุกคนนี่คืออะไรอะ่ะโกระสุนไี่มีกระสุนปืนกลให้หน่กครอคอพอดีผมใช้เปลืองไปหน่อย ถุงเลงวะเอาไม่มีหั่ถุงเละซะด้วยคนคนศพแล้วกันนี่มีตัวที่ไหน่ะ ใข่ๆขขเอา้าไม่ตายโดนกระโปงไปดไิเห็นได้ไงวะเล่นยากเหมือนกันนะดูหือเล่นอย่างง่ายเลยพอ,อเล่นเองอย่างยากเลยทุกคน 我家。 ก็ขย่องไปแล้วกัน ถ้ามันไม่สูมให้วะยิงจากไหนนี่ โอ้พอ oh. เราไม่ได้โหมดสเปเชียลมันก็ดูเล่นง่ายนะโดนยิงไม่เจ็บเท่าไหร่ตู้โอ้ยยิงไม่โดนแต่มันกลับเ,เข้าที่กำบ,บังแล้วนะเฮ้ย <c oughs> ออกมาให้ยิงตัดีด ไหนวะโอ้เห็นไล่แล่ไล่แล้วโอ้ ถ้าเราโดนดิงนะเดี๋ยวตายแล้วจะตายไปสิบรอบแล้วนะ <c oughs> ตายอย่างน้องไปต่อไปต่อไปต่ออย่างกระโจวตอนนี้มันเก่งๆนะแต่ว่าเล่นกาะน้องอะไรในน้ไม้อ เซตติดตั้งในดอมไม้เอาอเราไปติดตั้งในดอมไม้ตรงนี้ซะและ้ว กลุ่มทหารไม่เจอเลยเว้ยเอาเกมสเตลโกวิ่งากกระสุนจะรั่วโอ้ยชีวิตวิ่งเหมือนอยู่บ้านเลยอ่าไม่ไหว เง่ากไม่เอาเอาพอแล้วกูเขิน